สวัสดีค่ะ เบลล่า ราณีพูดชัดสาเหตุไม่ตามไอจีวิล ชวิณทั้งที่กำลังคุยกัน ไม่ต้องสงสัยแล้วเบลล่า ราณีตอบชัดสาเหตุไม่ตามไอจีวิล ชวิณ ทั้งที่กำลังคุยกันอยู่ ลั่นกดไลค์เท่าที่ทุกคนเห็น เรียกว่าช่วงนี้หัวใจเป็นสีชมพูสำหรับนางเอกซุปตาร์เบลล่า ราณี ที่กำลังเปิดใจคบอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังวิล ชวิณ หรือชวิณ เจียรวนนท์ ล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคมสาวเบลล่าได้ออกมาพูดเรื่องราวของหัวใจ หลังมีหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ติดตามอินสตาแกรมกันเหมือนคู่รักคู่อื่นๆ ซึ่งเบลล่าก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะรอโอกาสที่เหมาะสม ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเขิน กดไลค์เท่าที่ทุกคนเห็น มีคนแท็กมาเราก็เห็นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่ได้รอให้เขาติดตามเราก่อน เดี๋ยวก็เป็นข่าวเป็นอะไรอีก ก็เท่าที่ทุกคนเห็น มีคนแท็กมาให้อีกทีนึง มันยังไม่มีโอกาส ถ้าเราไป follow ก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีกไง ขอบคุณสำหรับทุกแรงเชียร์แฟนๆ ของเบลก็แซวกันยับ มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบล ทุกคนรู้สึกยินดี พร้อมซัพพอร์ต ถามว่าพาเขาไปแนะนำตัวกับแฟนคลับไหม น่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ เขาน่าจะไม่สะดวก และด้วยงานเขาน่าจะไม่ถนัดเรื่องแบบนี้ ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวค่ะ